แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นงั้นนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังข้นมากพอตัวเหมือนกันนะครับผมให้คุณ กล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วก็คุณต้องทำจิตใจให้เยือกเย็นเรื่อยๆนิดนึงแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายหน่อยนะครับแล้วดวงจะได้ปังเองนะจ๊ะ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่สองมานะครับปีงปิงนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณ ไม่เหวี่ยงแรงครับแล้วก็กล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็รักและเห็นคุณค่าในตัวนี้นึงดวงจีปังมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่สามนะครับปีกันนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่พอปังอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ พูดจาดีนิดนึง แล้วก็รู้จักดิวคนเก่งเก่งๆในลิสต์เป้าหมายคุณไม่เป็นแล้วก็ อี คิว ดีหน่อยนะครับแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามเป็นเด่นสุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่สองเด่นสุดนะครับว่าอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กับรายการโปรดกดเปคงหันได้ใจได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้ละครับผมอาจารย์จีรพัชร์ก่อนหมอดูมินี่ สวัสดีครับ